ช่วงนี้งานอีเวนต์เยอะมาก
เออแล้วแต่โอกาสค่ะ
แล้วงานละครล่ะครับมีงานอีเวนต์เยอะอย่างนี้แล้วงานละครจะมีให้เห็นไหมเอ่ย
ก็คงเร็วๆนี้อะค่ะ
ที่มีกระแส
ว่าลงวันนี้ที่รอคอย
อ่า
เออจริงๆก็คงต้องรอจากทางช่องอะค่ะ
เขาบอกว่า firm แล้วว่าเล่นคู่กับออกมาสุวรรณ
ค่ะ ก็เดี๋ยวคงต้องต้องรออีกทีว่าจะจะเริ่มเริ่มวันแรกเมื่อไหร่
เคยดูเวอร์ชันของซีเดียมเล่นหรือเปล่าครับ
นานมากแล้วเคยเคยจำได้ตอนเด็กๆอะค่ะว่าว่าเคยดูแต่ว่าโดยเรื่องรายละเอียดต่างๆ เนี่ยจำไม่ค่อยได้แล้ว
ดังมาก
ได้ไป
อืม
ได้ไป fitting บ้างยัง
แต่จำได้ว่าดังมากแล้วก็ยังร้องเพลงยังชอบเพลงมากยังร้องเพลงได้อะไรเงี้ยค่ะ
แพนเค้กได้ไป fitting บ้างยังคะสำหรับละครเรื่องใหม่อะค่ะ
อะไรนะคะ
ได้เข้าไป fitting อะไรยังบ้าง
อ๋อยังเลยค่ะ ยังเลยค่ะ
คิดยังไงว่าเราก็ยังเป็นนางเอกที่ขายดีของช่องเจ็ดอยู่ครับผม ที่เป็นยังต้องการตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ถือว่ามีโอกาสได้ทำงานค่ะ ช่องเจ็ดก็จะให้งานละครมาเรื่อยๆแล้วแล้วแต่โอกาส
มีคน มีคนชมว่าฝีมือแพนเค้กพัฒนาขึ้นมากในเรื่องพริกกับเกลือ
ขอบคุณมากค่ะ ก็ต้องขอบคุณพี่ต้อมารุตค่ะ เพราะว่าเรื่องใหม่นี้พี่ต้อก็ พี่ต้อและคนเขียนบทพี่แหม่มนะคะตั้งใจอยากให้ให้ตัวละครตัวเนี้ยเอ่อเหมือนกับว่าสอดแทรกมีข้อคิดต่างๆ และซึ่งบทตัวเนี้ยของจี๊ดเนี่ยแพนไม่เคยเล่นมาก่อนเลย คือคือร้ายด้วยนิสัยไม่ดีด้วยเลยเอาแต่ใจตัวเองเสียงดังอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งก็หลายๆคนก็จะจำตัวละครตัวนี้ได้อะค่ะ
เรารู้เรารู้สึกยังไงบ้างที่ว่าเรายังเป็นนางเอกที่แบบเรตติ้งแบบดีที่สุดในช่องอยู่ถึงณวันนี้ครับผม
ก็ก็ดีใจค่ะที่ที่ยังมีเอ่อแฟนๆติดตามผลงานกันนะนะคะ แล้วก็ประชาชนทั่วๆไปคือไปไหนคนก็จะเรียกจี๊ดหรือว่าคนก็จะจำละครจำอะไรได้ ซึ่งก็เป็น feedback ที่ที่ที่น่าประทับใจมากๆค่ะ
ละครที่จะเล่นกับอ๋อมใช่เรื่องวันนี้ที่รอคอยหรือเปล่าคะ
ก็มีการทาบทามจากทางช่องมาค่ะ
แต่ว่ามีกระแสข่าวหรือว่ายังไม่ทันเริ่มเลย แต่ว่าเหมือนมีปัญหากับคนในกองแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอออันนี้แพนไม่ทราบอะค่ะ ก็เดี๋ยวคงต้องรอดูตอนถ่ายว่าจะเป็นยังไงบ้างค่ะ
เห็นว่าอาจจะมีการเปลี่ยนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จริงๆเราพูดเสมอว่าการเปลี่ยนแปลงมันมีตลอดเวลา เพราะว่าถ้ายังไม่ได้เริ่มถ่ายเนี่ยทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วอะค่ะ
เหมือนว่าเรารับงานอีเวนต์เยอะจนไม่มีคือทำให้กองป่วนอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นคงไม่เกี่ยวกันค่ะ เพราะว่าแพนเพิ่งปิดกล้องจากเรื่องพริกกับเกลือมา
ซีเรียสกับกระแสข่าวไหมครับมันมีข่าวมาว่าคนมองว่าแบบ เหมือนแบบมีผู้ใหญ่เขาไม่ปลื้มที่แบบมีนักแสดงรับงานอีเวนต์ทำให้กองละครแบบอย่างนี้แล้วคนมองว่าเป็นแพนอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นก็แล้วแต่คนจะมองค่ะ
แล้วเรารู้สึกมันมีข่าวช่วงนี้ออกมาเยอะผู้จัดละครบอกว่าขึ้นโพสเฟซบุ๊กว่านักแสดงเหมือนว่ารับงานนอกเยอะจนแบบคิวเขาเสียอะไรเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้าง
แค่
ก็ในส่วนของเราเราก็คงยังต้องตั้งใจทำงานของเราต่อไปอะค่ะ ในส่วนอื่นๆ ก็เป็นความคิดเห็นของแต่ละคนมากกว่า
อย่างเวลารับงานนอกนี่ต้องเคลียร์กับในกองเยอะไหมคะ
อันนั้นคือส่วนของการจัดสรรเวลาของเราอะค่ะ ซึ่งแพนว่าเราพยายามทำให้ลงตัวได้
แต่ว่าแพนก็มีแบบว่าการจัดสรรเวลาที่ดีอยู่แล้ว
เข้าใจ
ส่วนใหญ่เป็นทางคุณแม่ ส่วนใหญ่เป็นทางคุณแม่หรือว่าผู้จัดการเป็นคนดูแลดูแลคิวงานให้
แพนกับคุณแม่เราทำงานร่วมกันตลอดอยู่แล้วอะค่ะ
เอาโอเคไหม
โอเคไหม
โอเคไหม
เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้พี่หมีไปตามเฝ้าบ่อยๆ วันนี้มารับมาส่งอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ตอนที่
ไหมคะ จริงอย่างที่จริงอย่างที่เขาแซวไหมคะว่าตามมาถึงที่เลยตอนนี้
คุณแม่ไงคะไปด้วยกันตลอดเลยเนี่ย
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะลูกนะ
ขอบคุณค่ะ